ขอบคุณอีพาที่ดูแลผม
ครับ
ดีมากๆ
ดีมากมาก
ใช่ This is for you.
เดี๋ยว
ใช่
โอ้โห
Tools.
โอ้
And rusty.
Okay.
Ah.
เนื่องในวันป่อปีนี้นะเจ้าสองคนก็อยากจะเซอร์ไพรส์อีป่อแล้วก็วันก่อนอีป่อติดตั้งทีวีฮื้อเจ้าเมื่อก่อนเปิ้นเป็นจ่างไฟนะเจ้าแล้วก็อันส่งน้องเข้าโรงเรียนนะจบมหาลัยก็เพราะว่าเป็นจ่างไฟนะเจ้ามาพอกองแข่งมือเปิ้นละนี่ก็หลายสิบปีละทุกอย่างก็เป็นขี้เมียงหมดละแล้วก็เพ้อนะเจ้าแล้วก็ใจการก็บ่ค่อยได้เนาะเดี๋ยวมาพอกันว่ามีอะหยังพ่องอันนี้เป็นไขควงวัดไฟนะเจ้าเปิ้นก็ประดิษฐ์คนเดียวเนาะเอาไปเสียบแล้วก็เดี๋ยวไฟมันออกอย่างเงี้ยกะแล้วก็มีอะหยังตลับเมตรนะเจ้าก็เป็นขี้เมียงหมดละพอหาตัวเลขมันก็บ่มีละเจ้าน้องก็บ่ได้สังเกตสักเตือนนะเจ้าแต่ก็ไอ้แบรดบอกว่าเขียงมืออีปอมันเก่าแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะซื้อของใหม่มาเซอร์ไพรส์เปิ้นเนี่ยกะน้องก็จำได้ตั้งแต่ละอ่อนแล้วเปิ้นก็ใจกองเคียงมือนี่ตลอดเลยเจ้าเวลาบ้านไหนมีปัญหาไฟดับปั๊มน้ำดับอย่างเงี้ยนะเจ้าเปิ้นก็จะมาฮ้องป้าชวนไปแปลงไฟก็จิ้มเนี่ยกะป่อจื้อป้าชวนเจ้าบางคนเปิ้นก็ฮ้องชวนจังไฟ <laughs> บ่ใจชวนหลีกไฟนะ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็มาพ้อกันนะเจ้าว่าหลังจากที่สองคนฮื้อของขวัญอีปอเป็นกล้องเคียงมือใหม่นะเจ้าเปิ้นจะแปลกหน้าจะได้พ้องนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลย
อีพ่อ
ครับ
ขอบคุณอีพาที่ดูแลผม
ครับ
ดีมากๆ
ดีมากมาก
ใช่ This is for you.
เดี๋ยว
ใช่
โอ้โห
Tools.
โอ้
ของปอเอาให้ปอ
เนี่ย
This.
ขอบคุณนะ
ก้อนเนี่ยก้อนเนี่ย
ฮะ
ก้อนเนี่ย <laughs>
It's for your tools. Look.
เปิดเลยเปิดเลยเอาให้ปอเปิดอันนี้
โอ้ใส่ของได้เออใส่หัวไฟ
Take things out. ใช่
<laughs> ใช่ของ
นี่นะขอบคุณมากเออว้าว
โอ้
Oh, this doesn't go in there.
ว่า
<laughs>
<laughs>
Oh, and this doesn't go in there.
เออ
<laughs> But look.
นี่เออ
ของแม่เลยครับ
<laughs>
And rusty.
Okay.
Ah,
ตลับเมตร
can you show him how to use it?
Ah, watch this.
<laughs>
Sorry.
บ่ต้องไปแก้มัน
Pull out.
โอ้โอ้เออ
It just stays. And this.
อันนั้นนี่
เออ
เออใส่
<laughs>
ขอบคุณมากมากเลย หัวมุ้งปอ
She wants to know everything.
แต่งโน่นแต่งนี่ทำนั่นทำนี่
<laughs>
อันนี้ปัจจัยจางกันนี่ I Brad, can you show him how to use it?
So this one, yeah, so if you go
Open it.
นี่ไม่ได้ใจแต่
one way,
มันมีตัวล็อกนั่นแต่
can he use it? Can he use this?
ฮะ อันนี้ปอจะได้ใจก็
ได้
ได้
ใจ
ดีกะ
Yes.
วัดพอว่ามันเต่ากันก็
Yes? Okay.
Nah, she taught him how to do it.
ระดับน้ำ
Good. Good. <laughs>
ครับ
Ah.
ก็ได้
<laughs>
อ๋อ